สนับสนุนโดยซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี สกอตเพียวเร่พรุนสกัดเข้มข้นผสมวิตามิน ประโยชน์เต็มๆ
ดีใจมากเลยดีใจมากเลย
เมื่อ MV เมื่อกี้คุณแม่เอาใจคุณแม่ไปแล้วนะครับ
ครับ
เป็นหนุ่มรุด
อืม
สาวคนนี้ที่มานะครับเอาใจเราสองคนบ้าง
ครับ เอาใจเราสองคนแบบนี้
เอาใจคุณผู้ชมด้วย
เขาคืออนาคตของผม
ปล่อย งั้นคุณแม่หลบไปทางนู้น เราสองคนจะนำเข้าเธอคนนี้นะครับ แล้วฟังเพลงของเธอ
ครับผม
นะครับเป็นสาวร็อกด้วยนะฮะหลายคนติดใจนะฮะวันนี้เปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผมมาใหม่ครับขอ
อืม
ใช่
ต้อนรับด้วยน้องพาแพร
ปะระปะปะ ปะระปะระปะปะ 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 นอนก็ว่าไม่ดีทำอย่างเงี้ยก็ว่าไม่งามโดนทุกทีว่าทุกทีเป็นตัวฉันก็จะให้เป็นเหมือนใคร พูดก็ไม่เข้าใจ กี่เหตุผลที่ฉันพูดไปสิ่งที่ฉันเป็นไม่เดือดร้อนใครแต่ทำไมเธอมองไม่เห็นฉันเลย หรือว่าเธอลืมว่าตอนพบกันว่าฉันเมื่อวันก่อนเป็นยังไงนิสัยไม่ดีก็ยังรับได้ทำไมวันนี้มันเปลี่ยนไป ไหนลองบอกมาจะเอายังไงถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้เท่าไรพูดมาสักคำที่ทำให้เข้าใจ ถ้าเธอต้องการให้ฉันตอบใครถ้าฉันคนนี้ไม่ได้เท่าไรได้เลยบอกมาจะเดินไปให้ไกล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้
โอ้ย เพลงร็อกมากเลยอ่ะ
มันมากมันมาก
ดนตรีเพลงมันมาก โอ้โหนะฮะ
มันมาก
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ น้องพระแพร
นี่
สวัสดีครับ
นี่คือรายการเดี๋ยวเชิญพระแพง
ใช่
ค่ะ
นั่งก่อนนะครับจะ
เชิญเลยครับ
ได้เลยฮะได้เลยฮะ
ได้สบายสบายนะครับที่รายการเอ
โอ้ย
Station ของเรา
พูดซะเรียบร้อยเชียร์
เรียบร้อยเลยผมเจอสาวๆผมต้องเรียบร้อยหน่อย
พระแพงอย่าไปนั่งติดกระเดี่ยวค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
มามิไม่ค่อยถูกใจผู้หญิงเท่าไหร่
โอเค
ถูกรักเขาอยู่ตอนเขาแข่งเราก็เชียร์เขาอยู่
นะฮะคุณแม่นี่ติดตามเลย หลายคนติดตามนะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
ตั้งแต่สมัย AOF นะ ตอนนี้ก็
ใช่
ผมก็เคยดู AF
มีผลงานมาเรื่อยๆนะ
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เนี่ยมาถึงณตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนลุคไปเลย
ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
เนาะเป็นไงลุคนี้
คือจริงๆแล้วคือลุคนี้คือเป็นแพงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นแพงผมสั้น
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าเปลี่ยนมากกว่าเดิม
อืม
เลยการแต่งตัวอาจจะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแค่สุดฉูดฉาดด้วยสีผม
ครับ
คือสีผมที่เป็นสีสันที่เพิ่มขึ้นมาเยอะสุด
เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตัดผมสั้นนี่เยอะสุดเพราะว่าสไตล์ก็ยังเป็น street เหมือนเดิมเป็นแบบร็อกๆเหมือนเดิม
เป็นสาวล็อก แต่ว่าจริงๆเขาก็เซ็กซี่นะผมเคยซื้อ
ครับ
รอ
หนังสือเขาอยู่ตอนถ่ายบิกินี่
โอ้โห พูดติดกันดีดิ
ผมซื้อเก็บไว้ที่บ้านเลย
เก็บไว้ที่บ้าน
เก็บไว้ที่บ้าน
พี่เอามา
เอามาด้วย
ด้วย
เธอถ่าย
เอามาด้วยเหรอ
หนังสือเลยทำไมฉันไม่ได้ดูเลย
เซ็กซี่มาก
ผมบอกแล้วผมติดตามามนะครับทุกการพัฒนาการของทุกศิลปิน
โอ้ยจริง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  ตกลงใครติดตามมาแน่ทุกคนเล็กหรือคนโต
ผมเก็บไว้ที่บ้านเนี่ยผมบอกไว้ก่อน
นี่เลยนะฮะโอ้โหมาได้มีการถ่ายแบบนะครับ In Magazine
เซ็กซี่มาก
โอ้ย
เซ็กซี่มากเลยนะฮะอันนี้เป็นส่วนไหนของในตัวพระแพงครับหมายความว่า
ส่วนไหนอะไรล่ะ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เดี๋ยว
แกไม่มีตาเหรอลูกคนโต
ไม่ใช่ผมกำลังบอกว่าหลายคนเห็นลุคของพระแพงออกมาเนี่ยจะเป็น
ค่ะ
street ใช่ไหมเป็นร็อกเป็นสาวร็อกเกอร์แต่ออกมาแนวนี้เนี่ยหวานซ่อนเปรี้ยวเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
character ไหน
เขาเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือทางหนังสือ
นะฮะ
In Magazine ติดต่อมาคือเขาอยากได้ผู้หญิงแปลกๆแล้วออกมาคือทุกคนไม่เคยเห็น
ครับ ใช่
อย่างแพงเนี่ยใครก็คงไม่คิดว่าคงจะมาถ่ายชุดว่ายน้ำบิ
อ๋อ เออใช่
ใช่
กินี่
ใช่
แล้วก็เอามาถ่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่ามันดูใสๆมัน
จริง
ครับ
ไม่ได้ดูเอ็กซ์บึมมากแต่ว่า
มันดูหวานหวานนะดูหวานหวาน
อย่าให้ฉันถ่ายบ้าง
ทำไมล่ะคุณแม่
อย่าให้ฉันถ่ายบ้างนะพระแพง
ขอโทษ คุณแม่
ก็ตอนนี้เขาติดต่อมามีไงพี่เอกกี้เขาติดต่ออยู่
เดี๋ยว
หนังสืออะไรฮะ
ไปถ่ายคู่กับอุ๊บวิริยะ
ตกใจเลยอ่ะ หวานมากอันนี้หวานมาก
นะหวานหวานแล้วก็ถ่ายออกมาแล้วก็หลายคนชื่นชอบนะครับแล้วก็
หวานมากค่ะ
สวยนะจริงๆสวยจริง
สวยมากเลย
ขอบคุณค่ะ
สวยมากแล้วก็พูดถึงผลงานของพระแพง
สวยมากนะฮะ
ใช่
ครับ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดแต่งมาเหมือนกับพี่เดี่ยวเลยนะเพลง
ค่ะ
อะไรฮะ
นิสัยไม่ดี
ผมนิสัยไม่ดีตรงไหนอ๋อจะเป็นคนดี
เดี๋ยวก่อน เหมือนแกนั่นแหละ
เหมือนผม
เพลงนิสัยไม่ดีก็คือเพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะเป็นต้องการสื่อสารถึงใครเป็นยังไงพิเศษไหมฮะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ จริงๆเราไม่ได้สื่อสารแบบว่าเจาะจงใครแต่ว่าแต่งมานี่คือเพื่อบอกถึงคนที่มีปัญหาแบบเหมือนแพงที่แต่งมาแบบนี้
อืม อืม
อาจจะเป็นในเรื่องของลูกน้องกับนายจ้างที่มี
ครับ
อ๋อ
ปัญหาว่าก็บ่นอะไรก็ว่างทั้งที่ฉันไม่ได้ฉันก็เหมือนเดิมฉันก็เจ๋งนะแต่คุณน่ะแหละที่เปลี่ยนไปอะไรอย่างนี้พูดในมุมมองของความรักก็ได้
เออ หลายๆแบบใช่ไหม
ครับ
ในความรักก็ได้ในเรื่องที่
ครับ
อืม
ว่าฉันก็เหมือนเดิมตั้งแต่คบตั้งแต่แรกฉันก็เป็นแบบนี้ฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนคนที่เปลี่ยนคือคุณต่างหากอะไรแบบนี้
อ่าฮะ แล้วแต่ประสบการณ์แต่ละคนแล้วแต่การตีความ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ สามารถได้หลากหลายรูปแบบไม่ได้เน้นเฉพาะความรักอะไรอย่างเดียว
อะไรใช่ใช่
ครับ
นะฮะอ๋อคือว่าเป็นดนตรีที่โตขึ้นด้วยเนื้อหาอะไรต่างก็โตขึ้น
ใช่ค่ะ
นะฮะ
พูดถึงอัลบั้มนี้หน่อยฝากผลงานหน่อย
อันนี้ก็ฝากผลงานเพลงนิสัยไม่ดีนะคะเพราะว่าก็ หายไปประมาณเกือบหลายปีแล้วก็เพลง
ครับ
ครับ
นี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองมากที่สุดก็ได้ลงมือทำเองหลายๆอย่างทั้งดนตรีเนื้อร้องทำนองนะคะแล้วก็
ครับ
มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ชายกีตาร์แบนด์ซันเซ็ตนะคะก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้แพงด้วยก็ขอฝากผลงานเพลงนิสัยไม่ดีแล้วกันค่ะ
ครับ นี
มีรหัสดาวน์โหลดไหมฮะ
่
ก็ไปที่ www.truemusic.com ค่ะ
ได้เลยนะครับ
เข้าไปได้
เข้าไปเจอทุกเพลงทุกอัลบั้มทุกผลงานแน่นอน
ใช่ค่ะ
ครับผม
และคาดว่าจะได้เห็นลุคนี้ในการออกอัลบั้มครั้งหน้าด้วย
คงเป็นใน MV
<laughs> ลุคแบบ In Magazine
คงเป็นใน MV
อ๋อเป็น MV เดี๋ยวติดตามดู
MV เดี๋ยวผมไม่ได้เป็นพระเอกด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวผมจะพาป้าแพงไปทานข้าวหน่อยเดี๋ยววัน
อ๋อเหรอคะ
ได้เลย
นี้ลูกชายมามีเอกกี้ขอเลี้ยงข้าวป้าแพงหน่อย
ที่ไหนดี
ได้ค่ะ
นี่เลยช่วงนี้ฮะอิ่มจังตังอยู่ครบครับ
เจอ
อิ่มจังตังอยู่ครับ
เอาละครับตอนนี้อิ่มจังตังอยู่ครบนะครับได้รับเกียรติจากร้านนี้เลยนะครับ
ค่ะ
Crystal Cafe
เอ๊ะมามีไปบ่อยมากนะเป็นที่ของพี่เอกกี้
ร้านนี้อยู่ที่ CBC นะครับเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเลย
ครับ
ค่ะ
ผมเอาคุณแม่มาหยิบขาหมูก่อนเลย
เธอแนะนำตรงนู้นไปก่อนสิเดี๋ยวฉันหั่นไว้เพื่อกินเลย
มารยาทนี่มีบ้างไหมให้แขกรับเชิญก่อนได้บ้างเปล่า
ไม่มี
Lady first Lady first
เลยนี่คนนี้สิน้องพระแพงนี่พระแพงทานได้เลยนะครับเอาครับคุณผู้ชมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับขอแนะนำจานแรกกันก่อน
ได้เลยเหรอคะ
นี่ที่พระแพงกำลังตักอยู่นี่นะครับเขาเรียกว่าเพลโก้สลัด
ครับ
นะครับเป็นสลัดถั่วรวมนะครับอร่อยมากเพราะว่าน้ำสลัดเนี่ยเขาทำเป็นสลัดน้ำใสนะครับใช้ส่วนผสมของ
ครับ
olive oil แล้วก็มะนาวนะครับน้ำมันมะกอกอร่อยมากเลยนะครับทานคู่กับตัวนี้เป็นแป้งก็ได้จะได้ความกรอบเข้าไปด้วย
อร่อยมาก
ครับ
เอาละคะ
นะฮะ
ขอ
โอ้
นะครับ
นี่มาฮะกรอบไหมครับอร่อยไหมฮะ
กรึบ
อืมอร่อยอันนี้อร่อย
นะเข้ากันได้ดีเข้ากันได้ดี
น้ำสลัดเขาดูแปลกตา
แตกต่าง
อืมแล้วก็รสชาติมันใช้ได้เลย
รสชาติเข้ากันเนอะเพราะว่าที่นี่ก็เป็นสไตล์ฟิวชั่นมีทั้ง
ครับ
อืม
ไทยเม็กซิกันผสมกับอิตาเลียนด้วย
อื
ครับผม
นะครับถึงอร่อย
ม
เป็นลูกครึ่ง
มากๆนะครับเมนูต่อไปนะครับเรียกว่าทาโก้เนื้อนะครับพิเศษก็คือว่าด้านในเนื้อเนี่ยนะครับจะเป็นเนื้อเซอร์รอยนะ
ค่ะ อืม
ฮะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นเนื้อสับอร่อยมากแล้วก็จะมี
จริงเหรอคะ
สลัดตรงนี้เป็นผักปลอดสารพิษหมดเลย
ครับผม
จริงเหรอ
นะครับส่วนแป้งตรงนี้นี่นะครับจะเป็นทำจากข้าวโพดบดก่อนแล้วมาอบให้กรอบแบบนี้
ค่ะ
แพนดาลิต้า
นะครับ
ค่ะ
อร่อยมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
สามารถทานได้นะครับต่อไปอันนี้นะครับเป็นเมนูซุปนะครับซุป
ค่ะ
มามิทานหน่อย
ฟักทองนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็จะมีผสมเครื่องเทศในนี้นะครับหอม
ฟักทอง ค่ะ
ครับ
อร่อยนะครับรสชาติดีถ้าแพงชิมได้นะจ๊ะ
ค่ะ
หุ้ยอันนี้น่าทานจังเลยครับพี่เดียวคืออะไร
ชิม
ต่อมาอันนี้เนี่ยนะครับถ้าใครที่ชอบเป็นเส้นหมึกสีดำๆแบบนี้นะครับอันนี้เมนูนี้เรียกว่าเฟตตูชินี่เส้นหมึกดำ
ครับ ครับผม
นะฮะผสมกับเบคอนพริกกระเทียมด้วย
มองไปมองมานี่เหมือนปิงเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่พริกสิ
อ๋อ
สีดำๆเหมือนกันคล้าย
เป็นเส้นเฟตตูชินี่นะครับอันนี้อร่อยมากเลยนะ
เฮ้ยอร่อยอร่อยมาก
ๆอร่อยมาก
ครับเป็นเส้นหมึกดำนะครับเอามาผัดกันไอตัวเดี๋ยวนะเห็นขอโทษนะฮะ
อืม
ตรงนี้อยาก present นึงเพราะว่าถ้าไม่มีเกล็ดตรงนี้เนี่ยรสชาติจะ ไม่อร่อยเท่าที่ควร
อะไรอะไรนี่คืออะไร
ตรงนี้เป็นเกล็ดขนมปัง
เดียว
นะครับโรยลงไปนี่อร่อยมากเพราะเอาไปผัดกับเนยก่อนนะฮะแล้วพอมาทานกับเส้นดำนี่จะอร่อยเป็นพิเศษเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
นะฮะ
นี่มันมีรอตั้งนานแล้วแล้ว
ครับมามีรอตั้งนานอันนี้นี่นะครับขาหมู
แล้วป้อนมาแล้ว
ขาหมูเยอรมัน
เยอรมัน ขาหมูเยอรมันอัน
เยอรมัน
เออ
นี้นี่ใครชื่นชอบนะครับถึงเป็นขาหมูเยอรมันแต่ว่าน้ำจิ้มดูซะก่อน
มี
นะครับเป็น
แซวนะ
แจ่วด้วย
น้ำจิ้มแจ่วกับซีฟู้ดนะครับแบบ
ครับผม
ว้าว
ไทยๆเลยรับประทานกันได้เต็มที่นะครับดังนั้นวันนี้เมนูอร่อยขนาดนี้เราแจกเลยนิกกี้
แจกเลย
gift voucher 1,000 บาท 5 รางวัลโทรมาที่ 026982945 สายแรกเท่านั้นนะครับรีบโทรมาเลยครับ
นะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากไปทานนะครับร้านของเขาก็อยู่บริเวณเฟส2 นะครับภายในศูนย์การค้า
ครับ
Crystal Design Center นะครับริมถนนนะฮะประดิษฐ์มนูธรรมนะครับโทรเลยครับเบอร์โทรศัพท์นะฮะขึ้นให้ตรงนี้นะครับ
ชอบจริง ครับผม
ขอบคุณมากครับร้าน Crystal Cafe
ขอบคุณด้วยครับ คุณแม่หิวจริงวันนี้
เดี๋ยว
นะฮะ
คุณแม่ขอ
ตอนนี้ผมขอเวลาให้คุณแม่หน่อย
ได้เลยนะครับไปฟังเพลงของน้องพันธุ์กันก่อนนะครับกับเพลงเวลาส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวเจอกันขอกินข้าวก่อนครับ
ชอบขาหมูเยอรมันอยู่แล้วไง
เฮเศรษฐีทั่วไทย
เอาละครับสวัสดีครับถึงช่วงของเฮเศรษฐีทั่วไทย
วันนี้จะเป็นเกมดวลเพลงกันระหว่างนิกกี้และก็พระแพง
เอาละครับ
คู่ขวัญแห่งปี
แต่กติกาของเรานะครับในการใบ้นะครับน้องๆจะร้องเพลงนะครับให้น้องๆทางบ้านได้ตอบชื่อของศิลปินที่ร้องเพลงนั้นให้ถูกต้อง
เฮ้ย ค่ะ ค่ะ อ่า
นะครับกติกาเพิ่มเติมก็คือว่าก่อนใบ้ครับศิลปินเราทั้งสองคนนะครับต้อง
อม
อมมะนาวไว้ในปาก1ชิ้นพร้อมกับทานน้ำมะนาวอีก1 แก้ว
ได้ หนึ่งช็อตได้เลย
ก่อนใบ้นะฮะโอเคสองสายครับ
จัดไป
2 6 9 8 2 9 4 ครับผม
โดน
ฮัลโหล
สายแรกคุณดา
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณดาครับคุณดาแข่งกับใครดีฮะเล่นกับใครดีครับ
พี่พระแพงค่ะ
คุณพระแพงนะฮะได้เลย
แพ้แน่ดาเธอแพ้แน่
พระแพงเริ่มเลยลูกมาข้างตรงนี้อยู่นี่ก็ได้
แต่เนื่องจากพระแพงนี่เป็นลูกกระเพาะให้ทานข้าวก่อนแล้วค่อยดื่มน้ำมะนาวนะ
ได้
ได้
คำเดียวอยู่
ได้
ให้เมียลองท้องหน่อย
เพชรตูชินี่เพชรตูชินี่
เพชรบูชินี
อ่ะ
อ่ะพร้อม
โอเค
เนาะ
มา
เอาเลยฮะภายในเวลา30 วินาทีนะครับเราพร้อมแล้วอมมะนาว
กลัวเส้นเพชรตูชินี่ออกมาทางจมูก
ดื่มมะนาวหนึ่งช็อตอมมาเลยอมมาเลย
ผมไปด้วยผมไปด้วย
ดื่มมะนาวหนึ่งช็อต30 วินาทีเริ่มครับ
โอ้ยเริ่ม
ไป
เอาละ
ไม่อยากให้เธอไว้ใจ
เฮ้
ไม่อยากให้เธอคิด
นักร้องใครคะ
ไม่หน
นักร้องใครครับ
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
ข้ามเลยค่ะ
ข้าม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 
อยากจะร้องดังดัง
อามี่ค่ะ
โอเค
เย้ อีกช็อตหนึ่งเปล่า
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธ
เย้
ข้ามค่ะ
อ
ข้ามข้ามข้าม
อยากคืนเธอ
อ้าว
ให้เข้าไป
พี่โบพี่โบ
เฮ้ย
ฉันคิดว่า
โตค่ะ
อ้าวถูกต้องครับถูกต้องครับ
ถูกต้องครับเก่งมากเลยอ่ะ
รักแท้รักที่อะไร
อ้าวหมดเวลา
หมดเวลา
พี่มันชาค่ะ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วลูก
ไม่ทันค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับได้ไป2ข้อ2คะแนนนะฮะ
นิกกี้ต่อให้หน่อยดิสองช็อต
ฮะ
ได้เลยได้เลย
ต่อให้พี่พระแพงหน่อยสองช็อต
เอาแพงโอเคนะ
แล้วให้ต่อให้เหรอ
โอเค
โอเค
ไม่ได้หรอกไม่เอา
นะครับต่อไปน้องแจนครับสวัสดีครับน้องแจน
ค่ะ
ครับเดี๋ยวแข่งกับพี่นิกกี้นะ
ค่ะ
โอเคนิกกี้ครับอมมะนาวดื่ม1ช็อตครับ ดื่มเข้าไป30 วินาทีเริ่มครับ
ไม่รังไหลอย่างนอกความหัก รังไหลอย่างนอกความหัก หอม
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
ดังมากเลยนะ
ข้ามข้ามหนึ่งครับ
อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครเหลือคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็รอ
เชอรี่มาบา
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ
บิ๊กแอสบิ๊กแอส
ถูกต้องเร็ว
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีอยู่หรือเปล่าเธอยังจำ
โปเตโต้โปเตโต้
อ้าว
ชนะครับ 3 คำ3คะแน
โอ้น่าจะหมดนะฮะหมดเวลานะครับหมดไป3ข้อ3คะแนนชนะไป
น เปิดป้ายกัน
ได้ชนะนี้เลย
มา
น้องเจนครับ
น้องเจนเปิดป้ายป้ายของเรานะครับมีนมถั่วเหลืองแลคตาซอย
อะไร อ่ะ
รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ครับ
สาหร่ายเถ้าแก่น้อยครับ
Scott Pure
โออิชิกรีนที
ซุปเปอร์กาแฟสูตรผสมอารมณ์ดี
Advice แหล่งรวมไอทีครับ
เจลล้างหน้าแผ่น anti-comedone สูตร oil control นะครับแผ่นป้ายไหนดีครับน้องเจนครับ
เลือกเลยครับด่วน
สกอตเพียวเล่ค่ะ
สกอตเพียวเลยครับ 3,000 3,000 3,000
สกัดเปียเล่ สกัดเปียเล่
1,000 จ้า
1,000 ยินดีด้วยนะครับเจน
มาเลย นะครับ SMS มือไวได้เฮบายและกระซอยนะครับ เบอร์ที่ได้ก็ 080 774 70 เฮ้เฮ้
เฮยกบ้านครอบครัวที่เข้ารอบนะฮะ 08008 01867 เฮ้เฮ้ครับ
ดูน้องเขาแพงรู้สึกทำไม อิจฉาใช่ไหม
อิจฉาเสื้อ
อิจฉา
หรืออิจฉาหุ่น นะครับเดี๋ยววันนี้ป้าแพงน่ารักมากมารายการเราใส่เต็มที่
ใช่
ครับผม
เดี๋ยวให้ป้าแพงฝากผลงานอีกครั้งนึงฮะกับเฮ
ได้เดี๋ยว
Station ครับ
ขยับนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยวได้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายอ๋อวอแมน
โอ้โหครับผม
<laughs> ก็ขอฝากซิงเกิลนิสัยไม่ดีนะคะ ก็ออกมาได้2-3 เดือน 2 เดือนกว่าแล้วก็ขอฝากไปดู MV ที่ YouTube แล้วก็โหลดเพลงได้ที่ www.truemusic.com แล้วกันนะคะ
ครับผมและนี่คือความสดใสนะครับฝากไว้ด้วยครับน้องพระแพงขอบคุณครั
ครับ
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่พรุ่งนี้อ้นศรีพันธ์มานะ
โอ้ยดีใจมากเลยเป็นเพื่อนซีแบบนี้นี่
อ้นมาฉันไม่มาฉันกลัว
มาดีมาดีมาสนุกกันแน่นอนนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับขอบคุณทุก
ครับ
SMS ทุกการติดตามครับ